ทำแบบนี้ได้ยังไงพี่คะหม่อมชันทั้งสี่คนน่ะเป็นผู้หญิงจะทำอะไรน่ะมันก็จะเสียหายแล้วมันก็จะดูไม่เอาอีกแรงกว่านี้ต้องแรงกว่านี้พี่ทำไมกับเธอทำไมอ่ะโอ้โหบ้าแน่ๆน่จะแบบนี้บ้าเลยคุณละสตีสไตายเขาผู้หญิงพูดช้าพูดจาเรียบร้อย ไี่ไปไหนปล่อยมึงเช่นได้ไหมคืนเดี๋ยวเขาไปกันเป็นคู่ไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอกอยู่กับเราเถอะจะไม่ยุ่งได้ไงปล่อยเดี๋ยวนี้นะไม่ปล่อยอยากโดนแบบเมื่อกี้หรือไงฮะอ่าก็อยากโดนแบบเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะอยากโดนจูบนะไม่ปล่อยบอกให้ปล่อยเดี๋ยวนี้ไม่ปล่อยบอกให้ปล่อยปล่อยเลยแพ้มาโดนจูบทันทีไม่ลอ้พี่คะอะไรกันจะทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่คะก็แพ้โดนจูบผมเป็นตบอย่างนั้นไม่ไหวเราเก็บฉันเป็นผู้หญิงและที่สำคัญ เงียบๆเลยใจไม่ใลค่าเสือกหน่อยพี่นูดมาจากจี่ไหนยิ่งรักยึ่งบอกไม่มีวานนอกกูในเคอรักเล่นมันเช่น เรายังไม่ได้การตอบเต็มคำขอแม่เอยพี่รักพี่สาวไม่มีคนคอยคุยออแหลกจมดินอยากเปลี่ยนกรอบมองพี่จมอาเละเมาเราอย่าไม่เอาไม่เอาจริง กัใถ้ารักจริงจังสองเราเรวมทางกันได้อย่าไปเพื่อมืออย่ามาเพื่อไปแม้ขี้จิงใจน้องไม่ได้ใจค่ะเราเราจะไม่มีการตอบก,กันแบบนั้นอันเดียทำแบบนี้กันทุกคนรเราเราคนเดียว ท้อง้หอมด้วยนะงานงานมาทีหอไม่รู้เลยเจ้าอย่ากลัวพี่จะมัวหรือเมาเราอย่าไม่เอาไม่ไมเอาจริงส่วนตัวน้นเราเป็นผูจริงที่เกียงของจริงส er> ิ่งเสมอใจ อร่าไปก็ไม่ได้อย่ามาก็ไปต้องให้ใจองใหเงนกันไปหามีกันไม่อย่างนั้นกู คิดถหัวในเรื่องบันทึกผู้ชายอะไรผู้หญิงอะไารักนาเลยหลุดลดมาต่อต่อทํางน่อพิมมานี่มันว่าคิดถูกความจะทุ่มล้างจะทำไงดีความใจมัน ไม่ได <c oughs> ้เลยไม่ได้เลยโอ้โหไม่เลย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 โอ้โหโอ้ยเอวสั่งวันมาควิ่ะไข่ยอวิววิววิววิโอ้โหเฮ้ยที่ ขาเห็อะไรออกเลยอ่ะนี่เห็นรึล่าหน้าตอบหน้าแกมสาและแนจิงนะคุณยายาไงล่หน้าัห้าแกมสาและแนจิข่คุณยายจะคืนดีมน้แค่สว่าเราอ่ะเอ้ม่คุณนึกว่าคุณยายเออ